ปรับพอร์ตปรับกลยุทธ์กันหน่อยกับภาพรวมของตลาดอนุพันธ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยเฉพาะสัญญาณของทองคำช่วงนี้จบรอบขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำจาก YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
สวัสดีครับคุณอิงครับ
ค่ะวันนี้ราคาทองคำนะคะถ้าไม่ดูจากต่อเนื่องจากสหรัฐเมื่อวานนี้วันนี้นะคะก็ดูเช้าเอเชียไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะคะราคาเนี่ยน่าจะลงไปเรียบๆเคียงๆหลุดแน่ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คุณวรุตเห็นแบบเดียวกันไหมคะถ้าเกิดว่าดูจากสัญญาณตอนนี้
ทองทองคำมีสัญญาณของการพักฐานแล้วก็เป็นการปรับฐานลงครับคุณอิง ระยะกลางเนี่ยแนวโน้มและโมเมนตัมยังคงเป็นลบนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ระยะสั้นถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำจริงๆ ก็ยังคงเห็นภาพรวมแล้วก็โมเมนตัมที่ยังไม่ค่อยดีนักนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำจากกราฟนะครับ เราจะพบว่าราคาทองคำยังมีรูปแบบของการเคลื่อนไหว หรือมีรูปแบบของการปรับตัวลดลงใน ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ถ้าดูเป็นรายเดือนเนี่ย เดือนมกราปรับตัวลดลง เดือนกุมภาปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเดือน มีนาคมหรือเดือนนี้เองนะครับ ราคาก็ยังมีลักษณะของการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบประมาณเกือบเก้าเดือนนะครับ
ค่ะ
ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมในลักษณะดังกล่าวครับ ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อในตัวตลาดทองคำที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ยังมีลักษณะของการทำนิวโลหรือทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่อย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าพอราคาพักฐานหรืออ่อนตัวลงมา ก็จะมีจังหวะที่เกิดการเด้งกลับหรือว่า rebound กลับของราคาในช่วงสั้นได้บ้าง แต่ก็ยังถือว่าไม่มากนัก ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องดูการเคลื่อนไหวของราคาใกล้ชิดนิดนึงครับ ถ้าราคายังมีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็ซึมๆตัวลง อยู่เคลื่อนไหวหรือทำนิวโรใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะเห็นการปรับตัวลงต่อของราคา ประกอบกับถ้าการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของราคาเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ก็อาจจะทำให้เทรนหรือโมเมนตัมของราคาเนี่ยยังคงมีสัญญาณของการเคลื่อนไหว
ค่ะ
แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในทิศทางหรือในโมเมนตัมที่เป็นลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงต่อได้เหมือนกันครับ
เออแล้วตอนนี้นะคะถ้าเกิดแบบนี้พูดได้เลยไหมคะว่าทองคำเนี่ยจบรอบของขาขึ้นแล้วอันนี้คือส่งสัญญาณแบบนั้นไหมคะ
ครับจริงๆเรามองว่าใน quarter สี่กับ quarter หนึ่งในหลายๆปีประมาณสามปีที่ผ่านมาครับก็ยังเป็นลักษณะของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงอยู่แต่ถ้าเทียบทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของทองคำในระยะยาวนะครับเรายังให้แนวโน้มและโมเมนตัมเป็นบวกเช่นเดิมครับเพราะว่าระดับต่ำสุดในรายปีของราคาทองคำแล้วก็ระดับสูงสุดในรายปีของราคาทองคำสามปีที่ผ่านมานะครับยังมีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดแล้วก็ระดับสูงสุดขึ้นครับเราก็ยังเชื่อครับว่า ถ้าแนวโน้มและโมเมนตัมของราคาทองคำในระยะยาวจริงๆเนี่ยถ้าราคายังไม่ได้มี
ค่ะ
new low ใหม่ในรายปีนะครับ
อืม
ก็น่าจะทำให้เทรนหรือทิศทางของราคาในระยะยาวเนี่ยยังคงเป็นบวกได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งระดับต่ำสุดของปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าไกลจากระดับตรงนี้มากนะครับนอกจากนี้ครับวานิชธนกิจขนาดใหญ่อย่างเช่น Bank of America Merrill Lynch นะครับยังมีการคาดการณ์ครับว่าแนวโน้มทิศทางเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจที่ยังคงมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ขยับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับน่าจะทำให้ทิศทางราคาทองคำมีสัญญาณของการกลับขึ้นไปยืนเหนือ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้งในปีนี้ครับแล้วก็ Bank of America เนี่ยยังมีการคาดการณ์ครับว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะ มีราคาเฉลี่ยตลอดทั้งปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
น่าจะอยู่แถวแถวระดับ สองพันหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังถือว่าเป็นวานิชธนกิจขนาดใหญ่ที่ ยังมีมุมมองและก็แนวโน้มเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำอยู่ครับ
อืมค่ะถ้าเกิดว่าจะจบรอบของขาขึ้นราคาทองคำก็คือต้องหลุดโลใหม่นะคะทำโลใหม่รายปีนะคะซึ่งปีที่ผ่านมาทำจุดต่ำสุดเอาไว้ลึกอยู่เหมือนกัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์โอ้โหพอฟังแบบนี้แล้วนะคะก็พอจะใจชื้นอยู่ว่าราคาทองคำน่าจะเอ่อเป็นการเอ่อแค่ตามกระแสตามเทรนด์ไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวได้ดีนะคะเหมือนเป็นไปตามเป้าหมายทุกอย่างเลยนะคะเจอโรมพาเวลก็ทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินนะคะสำหรับประธานเฟดคนนี้นะคะก็คือส่งสัญญาณอะไรก็ดู ไม่ค่อยวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการสวิงนะคะส่วนใหญ่จะไป สวิงกับเรื่องของ ทาง สกุลเงินดิจิทัลมากกว่านะคะค่ะในตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่านักลงทุนจะอาศัยปัจจัยนะคะที่จะเข้ามาดูตรงนี้นะคะจะต้องจับตาประเด็นไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่จะทำให้ราคาทองคำมีความผันผวนอีกรอบหนึ่ง
ครับสำสำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับยังคงถูกกดดันจากแนวโน้มการฟื้นตัวขึ้นทางด้านเศรษฐกิจอย่างชัดเจนครับคุณอิงดังนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจยังดีอยู่ทองคำก็อาจจะฟื้นตัวขึ้นได้อย่างจำกัดสิ่งที่เราต้องจับตาหรือโฟกัสก็คือในส่วนของทิศทางแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการทยอยประกาศแล้วก็เปิดเผยออกมาในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับ วันนี้เองเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับซึ่ง จะมีการถูกจับตาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนก็มีการเปิดเผยหรือรายงานออกมาผิดคาดนะครับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเนี่ยออกมาย่ำแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ดังนั้นนักลงทุนเลยไปจับตาดูจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ในคืนนี้ประมาณ
ค่ะ อืม
สองทุ่มครึ่งครับว่าจะมีทิศทางสอดคล้องกับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนที่ออกมาไม่ดีหรือเปล่านะครับรวมทั้งในส่วนของวันศุกร์ครับจะเป็นการเปิดเผยในส่วนของตัว
ค่ะ อืม
เลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับอัตราการว่างงานและก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงซึ่งตลาดก็ยังคงจับตาแล้วก็โฟกัสครับว่าตัวเลขเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ในระดับเอ่อ
ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่น ตำแหน่งถึงใกล้ๆกับระดับสอง
อืม
สองแสน ตำแหน่งนะครับว่าจะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในส่วนของตัวเลขการจ้างงานในระดับดังกล่าวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าตัวเลขนั้นออกมาไม่ได้ดีหรือออกมาแย่เหมือนกับตัวเลข เอ ดี พี การจ้างงานภาคเอกชนนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนให้ทองคำฟื้นตัวแล้วก็
อืม
rebound ขึ้นได้ตรงนี้เป็นตัวแรกหรือเป็นเศรษฐกิจข้อมูลเศรษฐกิจพื้นฐานที่เราต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ อืม
คืนนี้ครับประมาณเที่ยงคืนห้านาทีนะครับ
ค่ะ
คุณโจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐจะมีการ เอ่อเป็นการให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยทำการจับตาดูครับว่าท่าทีของคุณโจโรมพาเวลจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือส่งสัญญาณเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าหลายคนวิตกกังวลครับว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่มีการขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามทิศทางบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวนะครับน่าจะเป็นปัจจัยขัดขวางการขยายตัวหรือการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจถ้าคุณโจโรมพาเวลส่งสัญญาณถึงความวิตกกังวลต่อประเด็นดังกล่าวจะทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของสหรัฐแม้ว่าเฟดเองจะยังคงมีสัญญาณเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินและก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมนะครับแต่ถ้าเราไปดู
อืม อืม อืม
อดีตประธานเฟดตั้งแต่สมัยคุณเบนเบอร์นันเก้นะครับที่มีการทำ
ค่ะ
คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม
อา
ก็พบปัญหาคล้ายๆกันครับคือพอมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอัดเงินเข้าไปแล้วปรากฏว่าดอกเบี้ยนโยบายที่มีการประกาศให้อยู่ในระดับต่ำเนี่ยดอกเบี้ยนั้นไม่ยอมลดนะครับดอกเบี้ยในฝั่งตลาดพันธบัตรเนี่ยดันกลับไปปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม อืม
คุณเบนเบอร์นันเก้ก็เลยใช้วิธีการที่เราเรียกกันว่า Operation Twist
ค่ะ
หรือเป็นการเข้าไป ซื้อในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาว
อืม
แล้วก็ขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น
อืม
การเข้าไปถือครองพันธบัตรหรือเข้าไปถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวมากๆเนี่ย พอความต้องการพันธบัตร ระยะยาวเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยระยะยาวก็เลยปรับตัวหรืออ่อนตัวลง สวนทางกับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นดังนั้น
อืม
มาตรการดังกล่าวเลยถูกพูดกันแล้วก็ถูกจับตาครับว่าคุณโจโรมพาเวลเนี่ยจะแสดงท่าทีถึงความวิตกกังวลต่อทิศทาง bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนเป็นอุปสรรคและก็แนวโน้มต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับ
อืม
ซึ่ง นักลงทุนก็ยังจับตาดูท่าทีอยู่แต่ว่านักลงทุนบางส่วนครับก็ยังคาดการณ์ครับว่าคุณโจโรมพาวเวลเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรแล้วก็อาจจะให้การปรับเปลี่ยนนโยบายเนี่ยไปอยู่ในฝั่งของกระทรวงการคลังหรือว่าอาจจะรอดูท่าทีจากทางคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรี
อืม
กระทรวงการคลังนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการอนุมัติในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังวงเงิน
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้เต็มจำนวนไหมหรือว่า มาตรการหรือวงเงินดังกล่าวเนี่ยจะถูกลดหรือถูกบั่นทอนมาที่ระดับใดนะครับซึ่ง การดำเนินมาตรการทางการเงินการดำเนินมาตรการทางการคลังจึงถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดยังคงจับตาครับเพราะว่าหลายคนมองนะครับว่าถ้ามาตรการ Operation Twist หรือความพยายามในการลดอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนในตลาดพันธบัตรลงมาได้จริงเนี่ยทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยก็น่าจะได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นขึ้นมาครับแต่ว่าในส่วนของมาตรการทางการคลังวงเงิน
ค่ะ อืม อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถ้ามีการบั่นทอนหรือตัดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับเราก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือชะลอตัว มีการดีดตัวหรือมีการ rebound ขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัดเหมือนกันครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่กลับไปกดดันในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็น่าจะสร้างแรงซื้อสลับกลับเข้ามาพยุงราคาทองคำได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะที่คุณวรุตพูดมานะคะเกี่ยวกับเรื่องสมัยที่ประธานฟิประธานเฟดนะคะเบนเบอร์นันเก้นะคะอดีตประธานเฟดคนก่อนนู่นเลยนะคะที่เราเห็นเขาใช้มาตรการต่างๆที่ค่อนข้างที่จะเป็นยาแรงนะคะของเฟดนะคะในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า bond yield เนี่ยที่มันขึ้นมาเห็นว่าตอนนั้นน่าจะขึ้นสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะ นะน่าจะเป็นช่วงประมาณนั้นเลยแต่ว่าของทางด้านของเจอโรมพาเวลตอนนี้มันยังไม่ถึงนะตอนนี้มันอยู่สักประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เอ่อหรือว่าเจอโรมจะรอให้ถึงสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เอาให้ crisis ไปเลยเออแล้วค่อยจะใช้ Operation Twist แต่ดูเหมือนว่านะคะเอ่อน่าจะมีความเอ่อเริ่มมีความสงสัยแล้วแหละว่าเฟดเองนะคะใน สมัยของเจอโรมเนี่ยจะใช้ Operation Twist ในช่วงนี้เลยหรือเปล่านะคะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนตามดูนะคะแต่ส่วนหนึ่งนะคะที่จะสามารถที่จะพนันกับคุณวรุตได้เลยนะคะเกี่ยวกับคืนนี้ที่ที่เจอโรมจะคุยกับสำนักข่าวนะคะน่าจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผิดคาดยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาแย้งกันอีกครั้งหนึ่งแต่อิงคิดว่าไม่มีอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอโรมพาเวล ไม่เคยให้อะไรที่เป็นสัญญาณที่จะ มีอะไรแปลกใหม่เลย แล้วก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังเป็นการรักษาภาพของเฟดได้อย่างดีนะคะค่ะดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ากลยุทธ์ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทองคำจะลงทุนอย่างไรนะคะ อาศัยกลยุทธ์ตามกรอบแบบไหนดีคะ ถึงจะเหมาะสมกับการลงทุนในช่วงนี้
ครับ เนื่องจากแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังยังเป็นลบอยู่ครับเราจึงแนะนำว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นนะครับจากการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางขาลงครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยเรายังให้ในส่วนของกรอบแนวต้านระยะสั้นไว้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับถ้าราคา rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมายังไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวซึ่งเป็นเส้นแนวต้านสีน้ำตาลนะครับจะเห็นว่าประมาณสามครั้งแล้วครับ
อืม
ราคา rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาชนในส่วนของเส้นที่เป็นแนวต้านย่อยแล้วก็เป็นทิศทางขาลงในระยะสั้นไม่สามารถยืนหรือทรงตัวในระดับดังกล่าวได้ก็จะเกิดการปรับฐานแล้วก็การอ่อนตัวลงทำ
ก็ลง ค่ะ
new low ใหม่
ค่ะ
ลงมาชนเส้นแนวรับที่เป็นเส้นปะสีดำนะครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าการแกว่งตัวแล้วก็การสวิงตัวของราคาทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวในรูปแบบของทิศทางขาลงในระยะสั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับจึงแนะนำว่าเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายเมื่อ
อืม
ราคาเนี่ยมีการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นไปไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน Stop loss หรือตัดขาดทุนครับหากเกิด การดีดตัวขึ้นมาแรงๆจนผ่านแนวต้านสำคัญที่เป็นเส้นสีเขียวบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนได้นะครับก็เป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในทิศทางขาลงนะครับเมื่อราคาอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงมาครับแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อคืน
ค่ะ อืม
ที่แนวรับก็อาจจะจับตาดูระดับต่ำสุดของเมื่อวานนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง แต่ถ้ายืนไม่อยู่ให้ ดูแนวรับที่เป็นเส้นปักสีดำบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับก็เป็นจุดที่สามารถทยอยเข้าซื้อคืนเพื่อหวังไปขายใหม่เมื่อราคา
ค่ะ
rebound แล้วก็ดีดตัวขึ้นนะครับแต่ถ้าแรงขายยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงไม่ได้มีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุนเลยราคาก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อชนกรอบแนวรับถัดไปที่เป็นเส้นสีเขียวเอ่อเราประเมินไว้บริเวณ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับ
ค่ะก็อาศัยตามกรอบแนวรับแนวต้านเป็นกลยุทธ์การเทรดระยะสั้นนะคะส่วนนักลงทุนที่เป็นทองคำแท่งล่ะคะ
ครับ
กลยุทธ์จะเป็นแบบไหนคะ
ครับสำหรับทองคำแท่งนะครับเราให้แนวต้านไว้ที่ระดับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึงระดับ สองหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นการ convert หรือแปลงจากราคา spot เป็นราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับในส่วนของกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่น สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็รับถัดไปอยู่บริเวณ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำครับ ก็แนะนำว่าเป็นลักษณะของการแบ่งขายออกมาก่อน แล้วก็ค่อยรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลง ต้องรอราคาอ่อนตัวลงมาแล้วไม่มีการทำนิวโลหรือพยายามสร้างฐานได้นะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นการทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ แนวโน้มและโมเมนตัมในทิศทางขาลงในระยะสั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็น sideway แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้นได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นการสร้างฐานแล้วก็ยังกังวลว่าปัจจัยหลายๆปัจจัยยังคงกดดันให้ราคาอาจจะยังคงมีนิวโรใหม่นะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการขายออกมาก่อน แล้วก็รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อนักลงทุนทองคำแท่งยังไม่มีของอยู่ในมือล่ะคะเอ่อกลยุทธ์เป็นแบบไหนคือถ้าเกิดจังหวะเข้าซื้อรอรอจุดที่เป็นแนวรับด้านล่างเลยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของนักลงทุนที่รับได้นะครับ ถ้าความเสี่ยงที่รับได้ค่อนข้างสูง
ค่ะ
หรือว่ามีมีการลงทุนเนี่ยเป็นหลายๆไม้หลายๆช็อตนะครับ
อืม
ช็อตแรกเนี่ยเราให้ดูที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า หรือ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเทรนยังเป็นขาลงต้องซื้อเล่นสั้นนะครับ
อืม
พอได้กำไรสัก สี่ร้อย ห้าร้อย บาท ใกล้ๆ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เอ่อ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยก็ต้องแบ่งขายแล้วครับ แต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยจริงๆเนี่ยเอ่อเราแนะนำว่าไปดูที่กรอบแนวรับสำคัญ
อืม
ก็คือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นแนวรับ เอ่อกรอบที่เป็นเส้นสีเขียว channel ด้านล่างนะครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ระดับดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นโซนปลอดภัย แล้วก็น่าจะเห็นการ rebound แล้วก็การดีดตัวกลับของตัวราคาได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
อืมค่ะอาศัยกลยุทธ์กรอบเล่นสั้นไปก่อนนะคะก็คือกลยุทธ์เทรดในกรอบแล้วก็รอดูจังหวะนะคะปัจจัยที่จะต้องติดตามในช่วงของวันนี้พรุ่งนี้ด้วยนะคะวันศุกร์นี้สำคัญเลยนะคะตัวเลขอัตราการว่างงาน
ครับ
Non Farm Payroll นะคะต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้ตัวเลขสวัสดิการขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐนะคะส่วนเมื่อวานนี้นะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปกันที่ Set Index กันบ้างวันนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับกราฟเมื่อวานนี้คนละเรื่องเลยนะคะเมื่อวานนี้ตัวของ Set Index เนี่ยทะลุทะลวงทะยานขึ้นไปเลยนะคะยานแม่มารับนะคะแต่ว่าในเช้าวันนี้นะคะก็เหมือนเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะคะก็กลับลงมาอีกนะคะตอนนี้บอนด์ยิลด์ก็กลับสูงขึ้นไปอีกนะคะเมื่อวานนี้ชะลอลงมาแล้วนะคะแต่ว่าเช้าวันนี้ก็เพิ่มขึ้นไปนะคะไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่กลยุทธ์ในการเข้าลงทุน เซ็ต ห้าสิบ Futures เช้าวันนี้นักลงทุนจะปรับกลยุทธ์ต้องปรับพอร์ตยังไงกันบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าหลังจากดัชนี rebound แล้วก็ดีดตัวได้ค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้นะครับ เราให้แนวโน้มและโมเมนตัมสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีแนวโน้มแล้วก็มีโมเมนตัมเป็นบวกนะครับ เนื่องจากดัชนีเนี่ยสามารถทะลุกรอบแนวต้านที่เป็นทิศทาง sideway หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัว ออกด้านข้างได้นะครับแม้ว่าวันนี้ดัชนีจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับณปัจจุบันเนี่ยอ่อนตัวลงมาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ จุดนะครับแต่เราก็ยังประเมินครับว่าหากดัชนียังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวรับสำคัญระดับ เก้าร้อยสามสิบหก จุดได้นะครับก็น่าจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนีเนี่ยยังคงรักษาภาพโดยรวมในในแดนภาพรวม
อืม
ที่มีทิศทางเป็นบวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าทิศทางดัชนีน่าจะเปลี่ยนจากก่อนหน้านี้ที่มีสัญญาณของการแกว่งตัวออกด้านข้างในรูปแบบของ
ค่ะ
sideway นะครับไปเป็น sideway up
อืม
ก็ยังแนะนำว่าเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเมื่อดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับอาจจับตาดูในภาคบ่ายก็ได้ครับว่าดัชนีจะสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับ
อืม
เก้าสี่แปด ซึ่งเคยเป็นยอดของรอบที่ผ่านมาได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ถ้าดัชนีทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ครับเรามองว่าน่าจะเห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อของดัชนีนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีโมเมนตัมขยับและปรับตัวขึ้นไปโดยให้แนวต้านระยะสั้นเนี่ยที่ระดับ เก้าหกสาม ถึงระดับ เก้าเจ็ดศูนย์ ก็น่าจะเป็นจุดที่เป็นเป้าหมายสำหรับการทำกำไรในรอบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดปัจจัยลบหรือเกิดแรงกดดันมากๆจนหลุดแนวรับสำคัญระดับ เก้าหก เอ่อ เก้าร้อยสามสิบหก จุดลงมานะครับอาจจะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกลดลงไปก็อาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนสำหรับฝั่งซื้อทั้งนี้เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับเราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่านักลงทุนต่างชาติวันนี้กลับเข้ามาซื้อสุทธิในฝั่งตัว ตลาด tfex ค่อนข้างมากถึง
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน สัญญานะครับหลังจากวันก่อนหน้าเข้ามาซื้อประมาณ สามพัน สัญญา
อืม
ก็เป็นสัญญาณแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้มีความหวังว่าอาจจะมีเม็ดเงินฟันโฟเนี่ยไหลเข้ามาพยุงแล้วก็เก็งกำไรในตัวตลาดหุ้นบ้านเราได้เหมือนกัน
อืม
ประเด็นดังกล่าวก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะพยุงดัชนีเอาไว้
อืม
ประกอบกับการเปิดเผยในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนโดยรวมนะครับใน quarter สี่แล้วก็ในปีที่ผ่านมาครับเรายังพบว่าบริษัทจดทะเบียนมีการเปิดเผยผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมีการคาดการณ์แล้วก็มีการประเมินเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ ค่า พี อี ของดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราไม่อยู่ในระดับสูงมากเกินไปนักก็น่าจะยังคงเป็นสัญญาณแล้วก็เป็นปัจจัย โดยรวมที่น่าจะเข้ามาหนุนแล้วก็พยุงดัชนีได้เช่นกันครับ
อืมค่ะก็ทิศทางโดยรวมของตลาดหุ้นไทยดูเป็นบวกกว่าทองคำไปเยอะนะคะเพราะว่าเอ่อลักษณะของการพ้นแนวต้านของตัว เซ็ต ห้าสิบ Futures เนี่ยโอ้โหสัญญาณเนี่ยทะลุทุกแนวต้านที่ให้ไว้เลยนะคะแล้วก็เอ่อทิศทางเนี่ยก็น่าจะเป็นบวกไปเยอะนะคะมีแฟนรายการนะคะทักทายคุณวรุตเข้ามาด้วยนะคะเอ่อแล้วก็สอบถามบอกว่าเอ๊ะตอนนี้นะคะสัญญาณของทองคำเนี่ยราคาเนี่ยใกล้จะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่แล้วนะคะเอ่อมองเช้าวันนี้หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยไหมคะ
ครับเอ่อถ้าดูจากทิศทิศทางและโมเมนตัมของราคาในตอนนี้นะครับ
มาแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวขอดูกราฟนิดนึงเออเรายังมองว่าเช้าวันนี้เนี่ยไม่ยังไม่น่าจะหลุด
ว่าน่าจะอยู่มายังเอาอยู่
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ น่าจะเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของราคาขึ้นไปก่อน แต่ว่าถ้า
ค่ะ
rebound ขึ้นไปจริงๆเนี่ยแล้วยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็น่าจะเห็นการอ่อนตัวแล้วก็การย่อตัวลงมาของราคา แต่ถ้าผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ขึ้นไปได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้ ก็น่าจะขึ้นไปชนกรอบและก็
ค่ะ
channel ที่เป็นแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตามกราฟที่เราให้ไว้ครับ
ค่ะก็ต้องดู หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด อีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะเอ่อเอาอยู่ไหมนะคะถ้าเกิดว่าถือเอาไว้ช่วงนั้นนะคะก็ลองดูดีๆนะคะถ้าเกิด rebound ขึ้นไปได้นะคะก็ควรจะไปทำกำไรกันก่อนไหมนะคะเพราะว่าสัญญาณของ bond yield เนี่ยยังสูงขึ้นนะคะดอลลาร์แข็งกดดันราคาทองคำเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นที่หลุดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ในช่วงเวลาของตลาดยุโรปแล้วจะเข้าอเมริกาแล้วนะคะตลาดบ้านเราก็เทรดกันไม่ทันจะมีแค่โกออนไลน์นะที่ยังสามารถเทรดได้นะคะก็อันนี้ก็ปรับกลยุทธ์ปรับพอร์ตกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุตด้วยนะคะที่เข้ามาปรับกลยุทธ์ให้กับรายการชุมชนนักลงทุนค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ค่ะ คุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก วาย แอล จี Bullion and Futures นะคะ